ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบพระคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้ครับเพื่อตอกย้ำความเป็นที่สุดของอาหารไทยและคุณมีโอกาสได้อะไรฟรีๆครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแจกของครับ
มาเลยครับอา
อ่า
เมื่อเราจะต้องแจกของก็แน่นอน การเดินทางไกลได้เกิดขึ้น
คุณอาต้องเดินทางไปซื้อของ
ครับโอ้ ไปไหนครับ
ผมไม่อยากจะพูด ผมขอพูดสั้นๆกันแล้วกัน
ฮะ
ว่า
ผมไปมาทั้งหมดเจ็ดแห่งทั่วโลก
โอ้โห
เพื่อจะได้ของมาแจกในวันนี้
สุด เพื่อที่จะได้เครื่องดูดฝุ่นมาแจกกัน
โอ้โห
ครั้งสุดท้ายที่ผมไป ผมไปจนถึงนาซา
โอ้
โอ้โห
นาซา นาซาคือองค์การนาซาใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่นาซาคลองตันเนี่ยนะ
อวกาศ ว่า
เอาแล้วมันดิ้นโจเทคดึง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 
ผมไปมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยไปได้วันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะโทรเลยครับท่านได้ของดีสุดๆ
โทรเลย
เพราะผมไปได้เครื่องดูดฝุ่น ได้ทั้ง wet ทั้ง dry
โอ้
คือว่าได้ทั้งเปียกได้ทั้งแห้ง
เป็นทั้งดูดแห้งดูด
อ๋อดูดก็ได้
ดูดแห้งก็ได้ดูดเปียกก็ได้
อ่า อ่า
นี่คือเครื่องดูดฝุ่นที่ผมไปตามหามาทั่วโลก ยี่ห้อโปโล
อ่า
นะฮะ ผมบอกเลยว่าขนาดความจุเนี่ยสิบแปดลิตร
โอ้โห
เหมาะสำหรับใช้ในบ้านที่สำคัญที่สุดคือมันดูดน้ำได้ท่านผู้ชม
ครับ
พูดง่ายดูดแห้งก็ได้ดูดเปียกก็ได้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ
เออนี่เหมาะเลย
มูลค่าเครื่องหนึ่งเนี่ย สองพันแปดร้อยเก้าสิบบาทครับแจกทั้งหมดสิบเครื่อง
โอ้โห ครับ
รวมมูลค่าทั้งสิ้น
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย
สองหมื่นแปดพัน
นี่
บาท
มันดีขนาดไหนมันดีขนาดนี้
แล้วที่สำคัญคือแบบว่าเหมือนเหมือนแน่นหนามากนะเก้าเครื่องเราจะแจกให้กับผู้ที่โทรเข้ามานะครับอีกหนึ่งเครื่องเราจับเราจับแจกนะครับผมใครที่เป็นสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยหนึ่งเครื่อง
เฮ้ยดีจริง ถูกต้อง ใช่
ครับ
นี่มีหมดเลยนะ
ฮะ
คือเราไม่ได้แจกแต่เครื่องนะ
ฮะ
ครับ
สายดูดเราก็แจก
ฮะ
ต่อนี่
นี่
แล้ว
นี่
ต่อได้อีก
ก็ท่อต่อท่อต่อ
หนูบอกเลยนะอ่ะ
เออ
สมมุติว่าต่อได้ดูดยันชั้นสองอ่ะ
เออ
ไม่ถึงไม่ถึงเขาไว้ถึงแบบว่าเออดูดพรมอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
เราได้
อ่า
มาก
หมดเลยท่านผู้ชมและความยาวความสั้นตามถนัดเลยยี่ห้อโปโลผมไปซื้อมาความแข็งแรงทนทานไม่ต้องพูดผมอยากจะโยนตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าผมไปดูถูกของของเขาอีกไม่ใช่ของมันดีจริงๆท่านผู้ชมเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ท่านรีบโทรมาเลยนะฮะมันไม่มีอะไรที่แบบใครเขาจะมาแจกกันแบบนี้นะฮะ
อ่าฮะ อ่า ฮะ
ลองดูก่อนลองดู
ไม่
นะฮะ
ก่อน
ที่สำคัญคือ
ฮะ
เดี๋ยวจะหาว่า
ดูด ดูดได้ทั้งเปียกดูด
เฮ้ยเหรอ
ปะโถอ่า
ได้ทั้งแห้ง
พูดไปเล่นน่ะ
ไปแล้ว
ดีอย่างเงี้ยผมอยากให้ซื้อเอาไว้เยอะๆโดยเฉพาะบ้านคนที่
ไม่ต้องซื้ออันนี้ไม่ต้องซื้อ
ไม่ไม่คือโอเคแจก
เราแจก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่พอคนที่อยู่ข้างถนนต้องซื้อ
อ๋อ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เวลาน้ำท่วมถนนในกรุงเทพจะช่วยกันดูดน้ำออก
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่มีน้ำท่วมในกรุงเทพ
ไม่มี
ไม่มีน้ำท่วมในกรุงเทพมันมีแต่น้ำขังรอระบาย
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
นี่นี่
เฮ้ยปากมาปาก
ดูดิ ดูความแงไม่ใช่นี่ดูความแรงนะท่านผู้ชมไม่ได้พูดเล่นความแรงเนี่ยแรงมากๆเลย
เป่าอีเป่า เป่าก็ได้
เออ
อันนี้คือจุดเป่าแต่ถ้าจะดูดมาตรงนี้
อ๋อเหรอ
มันได้สองอย่างครับ
อ๋อ
อ๋อ
ผมอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ดูดูดู
อ๋อได้ดูดได้เป่า
อ่ะ อ๋อ
ถ้าอ่ะโ
เอาอ่ะ
อ๋อเหรอ
ถ
อย่างนั้นอ่ะ
เออนี่
ที่บ้านอ่ะ
ดูดอ่ะอ่ะชนปากชนไม่ที่ปาก
ถ้าดูด
แล้วแล้วดูสิฟันฟันเกือบหลุดเข้าไป
ท่านผู้ชมแข็งแรงทนทานแรงจัดขนาดไหนลองคิดดู
ปากล่างลูกเลยว่า
เออ
ไม่โทรมาวันนี้จะเสียใจ
อ่ะ
บอกซะก่อนนะ
เออ
ปัดโท
บ้า
ไปนาซามาชัดๆไปซื้อโปโลมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยท่านไม่เอาก็ไม่รู้จะเอาอะไรแล้ว
ครับผม ฮะ
อันตรายนะ
ได้ไหมแล้วเธอเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็สบายดีครับผม
อ้าวไหนจดหมายว่าไง
จดหมายดีกว่าครับ
อืม
สวัสดีครับคุณคุณ
สวัสดีครับคุณ
ผมเป็นคนที่มีลูกน้องมากเลยครับทั้งหญิงทั้งชายรวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน
อืม
เออ
ครับ
ลูกน้องลูกน้องที่ทำงานนะครับไม่ใช่ลูกน้องที่เป็นลูกของน้อง
อืม
อ๋อ
อย่างงงนะครับ
อืม
อืม
ผมขอมอบสิ่งที่หัวหน้าพึง ให้กับลูกน้องทุกคนครับ
ครับ
อ๋อครับ
ให้วิชา
อืม
หมายความว่าอะไรหัวหน้าต้องถ่ายทอดประสบการณ์อย่ากัก ลูกน้องยิ่งเก่งนายยิ่งสบาย
อ๋อ
สองให้โอกาส ให้เขาโชว์ฝีมือ นะฮะ
เอาผมช่วยทำให้ไงเรา
ไม่ไม่เอา
ฮะ
ให้โอกาสอ่าเดี๋ยวผมตูเสีย
ไม่เสียไม่เสีย
ผมหนูเสีย
ไม่เสียไม่เสีย
ยังไม่เสียให้โอกาส
ให้โอกาสให้เขาได้โชว์ฝีมือ
เออ ใช่
ครับ
ให้เขาสนุกกับงานแล้วรู้สึกว่าเขามีค่า
โอเคโอเคไม่ไม่เล่นแล้วไม่เล่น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 ดึงออกดึงออกเฉยๆ
โอเคโอเคไม่เล่นละไม่เล่นละ ไม่เล่นละไม่เล่นละเออโอเคไม่เอาละไม่เอาละ
ดึงออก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 ไม่เอาไม่เลิกเลิกเลิก
เออดึงออกดึงออก
ไปไปเออ
อ่า
สามให้เวลา
อ่า
ลูกน้องเราเก่งไม่เท่ากัน
อ่า
บางคนเรียนเร็วบางคนอ๋อ
โอเคโอเคเรียนเก่งไม่เท่ากัน
จะไม่รู้เรื่องเอามาแล้วถึงไหน
เออ
คือให้เวลาหมายความว่าบางคนเนี่ยอาจจะเก่งเรียนรู้เร็วก็เร็วไปบางคนอาจจะเรียนรู้ช้าก็ให้โอกาสเขาหน่อยให้เวลา
เออ อืม
สาอาสี่ให้กำลังใจ
อืม
ต้องชื่นชมรับฟังเชียร์บรรยากาศจะน่าอยู่น่าทำงานก็ต้องให้กำลังใจกัน
อืม อืม
อืม
ห้าให้อภัยคนเราพลาดกันได้ยกโทษให้เขา หกสุดท้ายนี่คือให้ออก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยให้ออกให้ออกกันเจ๊งอะดิ
คือถ้าให้ทั้งห้าให้มาแล้วเนี่ยแล้วมันยังไม่ดีแล้วออกเถอะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่ใครก็ทำงานให้ดีสุดเท่าที่จะทำได้เข้าใจไหมครับ อย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้วันนี้แจกเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อโปโลนะครับสองพันแปดร้อยเก้าสิบ
เอ้ยหู หู ขี้หูขี้หู
บาทต่อเครื่องนะฮะแจกทั้งหมดสิบเครื่องด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับฮะแล้วจะเป็นไงดูว่าดูไขมัน ไม่ต้องเขาไม่ดูดฝุ่น นะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เฮ้ยอย่านะ
เออ
โอ้
เสื้อเขาแพง
โอ้เสื้อแพงมากเลยอ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็บอกตรงๆไปมาทั่วโลกเลยนะครับไปมาแล้ว
อ่า
สุดยอดมากเลยแรงลมดีมากเลยอ่ะ
ตอนนั้น แดงลงไปที่นาซาแล้วโอ้โหนาซาตกใจมากมาถามผมกันใหญ่เลย แล้ว
เขาถามว่าอะไรครับ
พนักงานที่นาซาดีมากแนะนำแนะนำผมบอกว่าให้ไปที่เกรียงไทยวัฒนา
เอายังไงฮะ
โอ้
กรุ๊ป
ย
ที่นั่นเขา work work
โอ้โหนี่ เป็นลูกนี้ไม่เสียค่าเครื่องบินไปเยอะแยะอย่างนั้นหรอกนะครับ
อ่าอ่าตาย
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
พักตอนนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเฮ้ย
เพิ่งมีลูกเดี๋ยวก็ตาย
เออ
อย่าเล่นนะอันนี้เราเล่นกันเฉยๆห้ามทำนะ
ไม่ได้เข้าไปดูดฝุ่นนะฮะ
ห้ามทำห้ามทำ
ขอให้โชคดีเป็นของท่านครับพักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ขนมกี่จ้างครับ ขนมจ้างเป็นขนมที่มีเอกลักษณ์ของรสชาติแตกต่างอย่างชัดเจน
ครับ
ไม่มีอะไรเทียบเคียง รสชาติของขนมจ้างได้
ใช่
ครัวคุณต๋อย
ติดตามเรานะครับหลังออกอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ชมครับทาง BornTvOfficial นะครับกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหพูดภาษาอังกฤษเพราะเลย subscribe นะครับผม Yes born
อย่าลืมนะครับ BornTvOfficial กด Subscribe แล้วคุณจะเข้าถึงเราทุกเวลาที่คุณต้องการเรานะฮะมาแล้วกดเลย
BornTvOfficial นะครับผมกด subscribe ตรงนี้เลยกดสิครับกดยังกดดีมาก
ที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับเชื่อผมว่าผมทำคนเดียวก็ได้รายการคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวสั้นๆแต่โอ้
Subscribe ครับ
เออ
BornTvOfficial ครับ
โอ้โหตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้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 
คนเดียวสั้นๆ โอ้
น้ำชาไหมฮะ